สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เต้ก็อยู่กับเกม ROV นะครับ วันนี้พอดีเลยเต้บอกให้เต้เข้าไปพอดีมัน re-rank เนาะ ก็เลยเข้าไปแวบๆ แล้วเต้ก็ไปเจอไอ้ผู้เล่น toxic แบบเนี้ย ไอ้คนแบบอย่างเงี้ย เต้บอกเลยนะแบบ คือ หนึ่งเลยเห็นแก่ตัวเว้ยน้องๆ แล้วก็โทษคนอื่นเขาไปมั่วไปมั่ว ตอนแรกเต้กะว่าจะไม่ได้ลง ROV แล้วด้วยจริงๆนะ เลยเต้เลยอยากมาถามน้องๆ คนที่เล่น ROV ว่าเจอไอ้คนแบบประเภทเนี้ย คือบอกให้ตรงๆเลยครับ ตัวเองด่าเขาไปทั่วเลยนะ เต้จะบอกก่อนนะว่ามีปัญหา เขามีปัญหาตั้งแต่ตอนเลือกตัวครับเขาบอกเขาเล่นตำแหน่งนี้ไม่ได้ เล่นตำแหน่งนู้นไม่ได้อะไรไม่ได้ จนแบบเพื่อนก็มาเล่นตำแหน่งแทนเขาแล้วเขาก็ได้เป็นตำแหน่ง mage เนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าไอ้เล่นน่ะ มันเล่นคือมันเกิดจากอะไร แล้วมันทำไมได้ถึงหัวร้อนนะ แล้วก็ไปดูกันนะครับ อันนี้เต้กดตรงตัวเต้นะ พอดีเต้เล่นอลิสนะ ก็คือเราคิดอะไรไม่ออกเราคิดว่า rank Diamond น่ะน้องๆ ส่วนใหญ่มันจะนัวกัน และอลิสแต่เวลามันวาง ulti อ่ะมันมีแบบ skill slow อ่ะเนาะเหมือนเราซื้อออก item ที่มันเป็น mage slow อ่ะเราก็สามารถคือแบบ ในวงกลุ่มอ่ะมันใบ้ได้ด้วย มันอะไรได้ด้วยแล้วแบบ ตอนนี้คือมัน rank Diamond น่ะน้องๆ คือไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเต้เอาจริงๆแล้วคือมาเล่นแบบขำๆครับ เต้จะบอกว่าไอ้ mage ตัวเนี้ยเนี่ยอีตัวเนี้ยอียุ้ยเนี่ยมันเล่นนะมันเอาพี่เต้พูดแบบหยาบๆเลยแพร่มทั้งเกมเลยครับ คือเล่นทั้งเกมแบบโอ้โห โทษคนนู้นคนนี้อ่ะตอนนี้มันยังไม่นี่นะ มันยังไม่ได้ด่าอะไรทีมเรานะ แต่มัน ไปกระแสะฝั่งนู้น ก็คือ เป็นแอสซิก้าฝั่งนู้น ก็คือไอตัวทะเลทรายฝั่งนู้น แต่เต้ไม่ได้สนใจครับ เขาจะคุยหยอกล้ออะไรมันก็เรื่องของเขาอ่ะอันนี้เต้มาถึงนะเต้มาช่วยเขาตอดข้างล่างก่อนนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ผัดกันบังเราก็มาบังพอเห็นเพื่อนเราเลือดน้อยแล้วเรามาบังแทนครับ แล้วเรามันก็จะมีเกาะเรายืนบังได้เนี่ยบังเพื่อนไม่ต้องกลัวเลย ให้เพื่อนวิ่งกลับ อันนี้คือหนึ่งนะ คือเราเป็นแค่เราเป็น sup ไว้น้อง คือเราไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าอะไร คือเราไม่ต้องรอดก็ได้ตายก็ได้อะให้เพื่อนมันรอดก็ยังได้ มันก็ยังมีเวลาคือเวลามันน่ะ เราได้แล้วนะแต่จะบอกว่าข้างบน mage ยังไม่มานะครับ เห็นไหม ช็อตแรกที่เราได้ kill mage ไม่ได้ลงมาช่วยนะ น้องๆดูจากแผนที่เรื่อยๆนะครับน้องๆ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงต่อนะ คือตอนเนี้ย mage เริ่มจะลงมาแล้ว แต่เต้ต้องมาเคลียร์ก่อนเพราะว่า carry เต้ตายเนาะ เต้ก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับ แล้วเนี่ย mage เขามานะ ซึ่ง skill เต้ช่วย carry หมดแล้วเมื่อกี้นะ แล้วเพิ่งเวล4อ่ะน้องๆคิดดูว่า โหลด cooldown จะขนาดไหนเอาพอได้เสร็จเต้ก็วางช่วยเขาเนาะพอวางช่วยเสร็จปุ๊บอ่ะ ดันมาบังมากะว่ามาบังให้เพื่อนกะว่าจะกดเกาะแหละดันมาโดนแอซิก้ายกนะครับ ดู mage ไว้นะครับน้องๆ mage ผลักตัวเองออกเห็นไหมเพื่อนเพื่อนตายทีละตัวเขาออกผลักตัวเองออกมาแล้วนะแล้วเขาก็ปล่อย skill เห็นไหมอ่ะเต้ถึงบอกอันนี้ถือว่าโอเคเขาเอาตัวรอดของเขาอะได้อ่ะเต้ไม่ได้ซีเรียสเว้ยแต่ว่าคือ skill เขามันก็เป็นแค่2ชุดถูกไหมอ่ะ1 2 1 2แค่นี้ ไปมาเสร็จปุ๊บ คือตอนนี้เขาลงมา team fight อันนี้คือเราเสียอย่างเดียวนะ เห็นปะคือเราเสียไป3เลย แล้วพอไอ้นั่นเสร็จปุ๊บตอนเนี้ยตัวพี่เต้เกิดแล้วเต้เกิดแล้วซึ่งดูตัวเต้ไปกันกลางให้เขาเพราะเขายืนแช่อยู่กับ carry ข้างล่างเห็นปะเต้ก็เลยไหนไหนตรงกลางใกล้กว่ากูก็ไปก่อนละวะก็เลยไปไปเสร็จปุ๊บเขากลับเลนมาแล้วกลับเลนเสร็จเต้ยังเคลียร์ creep ไม่หมดนะน้องๆอ้าวไปมาเสร็จปุ๊บดูเฮ้ย carry ฝั่งนั้น นี่ละอันนี้เรามาช่วยลงมาช่วยบัง carry ก่อนนะ เดี๋ยวน้องๆมาดูช็อตนี้ครับ ช็อตเนี้ยคือเรื่องของเรื่องเต้ไม่รู้ว่ายังไงนะป่าเราจะเอาไอ้มังกรหรือเปล่าเต้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดู มาแล้วมาแล้ว คือตอนเนี้ยคือเราไม่ได้เห็นหรอกเนอะพอมันมาเห็นแบบเนี้ยพวก mage พวกไอ้นี่มันมาแล้วแต่เต้ยืนกันอยู่2คนนะ ยืน2คนเสร็จเต้ก็ ulti ไว้ก่อนยังไง ulti อลิสเดี๋ยวนี้มันโหลดไวเต้รู้สึกว่ามันโหลดไวเต้ก็ปล่อยทิ้งเอาเลือดให้มันลดไปก่อนอย่างน้อยถ้าเลือดมันลดมันก็ยังไม่กล้าเข้าเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว ulti เต้ก็จะได้อีกแล้ว ตอนนี้เขาก็กลับไปกันข้างบนเห็นป่ะเขาขึ้นไปข้างบนนะเต้อยู่กันข้างล่างนะเต้คิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเรียบร้อยครับป่าโดนแล้ว ป่าโดนก่อนแล้วแต่ mage ยังอยู่นี่นะ mage ทีมนั้นเขายังอยู่นี่นะ เห็นไหม และ mage พี่เต้ทำไงครับอยากได้ kill เขา โดนไปซะคือตัวเองมีแค่2 skill พอ skill ตัวเองเอาต่อให้โดนด้วยแล้วมันไม่ตายมันไม่ตายตัวเองก็แม่งเหมือน creep ตัวหนึ่งธรรมดาเลยทำอะไรไม่ได้ช็อตเนี้ยเขาบอกว่าพี่เต้ยังไปเติมไม่ทันครับน้องๆก็คือวิ่งจากข้างล่างไปเว้ยไอเราก็แต่ตัวเองอยากบวกเข้าไปน้องๆไปย้อนดูนะตัวเองวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปกับแบบทีมนั้นคงแบบไม่มีใครมาอะไรประมาณนี้นะเต้ก็ลงกลับมาช่วย carry พี่เต้นะครับลงมาข้างล่างเหมือนเดิมลงมาข้างล่างเหมือนเดิมนะตอนนี้ mage พี่เต้ยังไม่มาเลยน้องๆมาไอช็อต fight ทีแรกพอเพื่อนมากันหมด นี่นะครับ ยังไม่มีใครมาช่วยนะ ทั้งอะไรแต่เราไม่ซีเรียสอะไรเราก็คิดดูนี่โดนคาป้อมกันเลยโดนข้างในป้อมเลยครับ mage เต้ยัง chill อยู่ mage เต้ยังไอ้นี่นะ คืออันเนี้ยบอกเลยว่าเต้ไม่ได้โดนออกไปแล้ว ล้ำหรือแหลมอะไรสักอย่างนะอันนี้คือโดนคาป้อมเลยนะ2ตัวคู่กับ carry เลยนะครับ mage มาแล้ว mage มาแล้วป่าโดนอีกตัวหนึ่งmage มาถึงก็ skill ว่าวไปหนึ่งแล้วแล้วก็ทำอะไรไม่ได้น้องๆดูดิเห็นปะดูดิ อันนี้มาเคลียร์ creep ไม่เป็นไร ไปดูนะครับน้องๆอันนี้น้องๆดูไว้เลยนะไอ้พวกผู้เล่น toxic พวกเนี้ยเต้บอกเลย โทษทุกคนครับนี่เต้มา ulti ให้ปุ้งตัวเองได้กินตัวเองได้กินเสร็จเต้จะตาย ก็ต้องหนีก่อนเหรอวะกูจะตายเนี่ย ไปถึงปุ๊บไปเปิด ulti ให้เขาก่อนเลยนะเมื่อกี้เขาได้เห็นไหมเขาได้แล้วตัวหนึ่งเต้ถามว่าเมื่อกี้เนี้ยที่เขาได้พอใครถ้าเขาปล่อย skill 2 skill มันไม่มี ulti กับท่าหนึ่งเต้น้ำยังไงไอตัวนั้นก็ไม่ตายและอีกอย่างถ้ามันไม่ติด slow ท่า ulti นะ ก็ไม่ตายอยู่ดีปะอันนี้เต้ไม่ได้ว่าอะไรนะเว้ยคือเราเล่นกันเป็นทีมเว้ยต่อละอาชีพอะต่อละเลนอะเราต้องดูด้วยเว้ยว่า มันทำอะไรได้ไอ้ sup เนี่ยมันทำอะไรได้อะไรทุกอย่างอะอันนี้เต้บังให้ก่อนตลอดเว้ยน้องๆดูเห็นปะ วิ่งเปิดให้ก่อนตลอด ulti หนึ่งเปิดให้ตลอดครับ ดูนะอันนี้เราก็วิ่งแล้วก็ต้องมาบังไอ้ carry เราไว้ก่อนไอ้ mage อะไรช่างแม่งเหอะ เนี่ยก็เห็นมันจะโดนเต้ก็เลยมาช่วยมายืนค้ำไว้ว่ามึงไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะมีกูอยู่ตัวอีกตัวหนึ่งด้วยประมาณเนี้ย กระโดดไปได้แล้วเต้ถึงถามว่าเนี่ยยืนคู่กันเนี่ย ไม่เขาบอกว่าอาริตะภละครับตอนนี้ แบบนี่ยืนบังให้แม่งนะเห็นปะ ulti แล้วยืนบังให้แม่งด้วยนะ เนี่ยเต้ ulti แล้วยืนบังให้แม่งด้วยนะถ้าเมื่อกี้เนี้ยเต้ไม่มาบังให้แม่งนะแม่งโดนไอตัวนั้นงัดไปแล้วอ่ะไอ ลิกเตอร์อ่ะ อันนี้ดูมันเล่นครับน้องๆน้องๆดูเอาละกันเติมเลนก็ไม่เติมอะไรก็ไม่เติมเต้ไม่ได้ซีเรียสเลยแต่เต้มาคิดว่าคือตัวเองเล่นยังไงวะแล้วตัวเองด่าทั้งทีมน้องๆด่าทุกคนในทีมตั้งแต่ป่ายัน offlane ยัน carry ตอนแรกไอ้ในใจคิดว่าเต้แม่งไม่โดนหรอกกูแม่งช่วยแม่งเต็มที่กูช่วยแม่งทุกคนเลยกูบังเลนให้ทุกคนเลย ไปมาเสร็จปุ๊บเอากูโดนด้วย กูกลายเป็น sup ภาระไปเลยตอนนี้ ทั้งที่มึงหลายๆตัวเลยมึงรอดมึงได้ kill กูเปิดให้ตลอดไม่เคยกัก skill เลยไม่เคยกะว่าลาดเพื่อนอะไรคือหนึ่งหนึ่งเลยเอาพูดตรงๆกูก็อยากชนะครับน้องๆกูเล่นกูอยากชนะครับกูไม่ได้ ก็คือต้องขออภัยที่พูดจาไม่สุภาพนะเต้ก็บอกเลยนะว่าให้แม่งอ่ะไอคนเนี้ยเต้เปิดไมค์เลยบอกให้มึงมาดูคลิปมึงนี่แล้วมาดูมึงเล่นนี่ อันนี้เต้ให้ดูตัวเต้นะเต้ไม่ได้ไปไหนเลยไม่น้องๆนี่อ่ะยืนกันป้อม แล้วไงอ่ะมึงให้กูทิ้งป้อมแล้วขึ้นไปข้างบนไหมหรือว่าไงไม่มีใครดันไม่มีอะไรเลยไอตัวนี้ก็ยิงป้อมอยู่เนี่ยกูต้องมายืนเคลียร์ป้อมเนี่ย เอาแตกเรียบร้อย กูเนี่ยตอนนี้กูมึนแล้วพอมันพูดไอ้นู่นไอ้นี่คือเอาจริงเต้แม่งอยากจะเลิกเลยจริงๆตอนนี้เอาเต้ถึงบอกว่าอยากจะเลิกเลยครับดันเลนก็ไม่ดันกันเต้ถึงถามว่าทุกคนมันไม่ได้เก่งทุกคนอ่ะ offlane เขายังดันไม่เป็นหรือว่าเขาอะไรมันก็ นิดนึงอ่ะคือณตอนนี้ถ้าพูดตรงๆคือทีมแม่งเสียเปรียบแล้ว damage แม่งก็ไม่มีเจอของเขาใส่ตามตายห่าหมดไอ้ mage มี2 skill แค่นั้นเพ่น ดูที่เขาเล่นก็รู้นะอ่ะ มาถึงอ่ะเต้วิ่งมาช่วยกักให้ มารอเขาพวกเขานะอ่ะช่วยก่อนนะตอนนี้นี่แต่ข้างล่างน้องๆน้องๆดูข้างล่างเว้ย ไม่สนใจไอ้แม่งจะบวกอย่างเดียวหนุนไอ้เหี้ยข้างล่างโดนไปแล้ว2ตัวเอาเต้คิดว่ามึงมี3ตัวไอ้นั่นมันมี3ตัวแล้วมันเจ็บอยู่ ก็เลยกะเดี๋ยวมาลงมาช่วยไอ้ตัวล่างนี่ตอนนี้ที่เต้หยุดนี่คือพิมพ์กับแม่งแล้วนะ ตะเกียที่ยืนดูแม่งคือแม่งไม่อยากเล่นแล้วเต้บอกให้ คือฝั่งนู้นน่ะต้องยอมรับว่าเขามาทีมครับ ไม่รู้ว่าเขามาเดี่ยวหรืออะไรแต่เขาเล่นเหมือนเขามาเป็นทีมอะเพราะเขารู้กันหมดเลยนะ คือณตอนนี้พูดตรงๆว่าทีมเราแม่งเสียเปรียบและ damage แม่งก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีครับคือเข้าไปเสร็จเขาลุม skill เขาคือเราตายเลยเนี่ย น่ะเต้แม่งมาลอมมาล่ออยู่เลยเนี่ย แล้วต้องมาเจอไอ้ผู้เล่น toxic แบบเนี้ยเดี๋ยว1 2เนี่ยเต้ถึงถามเขาทำอะไรได้น้องเนี่ย skill 2 skill เสร็จแม่งหมดแล้วเว้ยแม่งวิ่งตามเป็น creep เลย เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยถ้าพูดตรงๆในเกมพิมพ์ด่ากันแล้วน้องคือตอนเนี้ย แม่งโทษทุกคนแล้วยกเว้นตัวเองครับตั้งแต่ อยู่เลนล่างมาอยู่กับ carry มาน้องๆเห็นไหมมันมาเลนล่างอยู่รอบเดียวนะ ถูกปะ มันมาอยู่รอบเดียวนะเอาจริงๆแล้วอะ คือนะตอนเนี้ยเต้บอกเลยดาวหนึ่งเต้ก็ทิ้งครับเจอคนแบบเนี้ยบอกเลยแล้วถ้าใครเจอไอ้คนเนี้ยเต้บอกเลยเตรียมตัวเหอะน้องๆ มีปัญหาตั้งแต่เลือกตัวเต้ก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ถามว่าตัวเอง กดเลนเลือกเลนช้ากว่าชาวบ้านเขาก็จะไปแทรกเขาอ่ะตัวนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่สู้ไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็มีปัญหาเลยนะ คือเต้ต้องวิ่งตาม carry เต้ไว้อยู่ตลอดเว้ยเอาจริงๆแล้วอะเป็น sup อะ offlane เรามันก็ดันเลนไม่ได้คือมันโดนเขากดจนแบบไอ้นี่แล้วน้องๆแล้วอีกอย่างไอ้ mage มันก็ทำอะไรไม่ได้อะคือมันปล่อย2 skill ถ้าโดนก็ดีไปไม่โดน เขาก็กลับอยู่ดีมันไม่ตายอะเพราะมันไม่ได้มีตัวที่มันไป fight อะไรยืนขนาดนั้นเว้ยน้องๆต้องเข้าใจด้วยนะ ต่อให้เต้เอาแท้งมาเชื่อป่ะเต้ก็ยืนเป็นสักกระเบือให้พวกนั้นแม่งลุมยำอะแล้ว mage 2 skill ทำไงเพ่นเต้บอกเลยเต้จะตายมากกว่าอลิสอีกจริง เพราะมันทำอะไรไม่ได้เว้ยดูทีมเขาดิเขา skill เนี่ย ดู offlane โดน skill ไอ้ป่าเห็นปะตายแล้ว เต้มาแล้ว ulti ช่วยมันอีก จะมาบังให้มันอีกดูดิ คือต้องยอมแพ้ครับเอาจริงๆแล้วคือมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วทีมอ่ะ แต่คุณแม่งโหโคตรเทพเลยแม่งด่าคนอื่นที่หายไปป่วงเลยเนี่ย2 skill เสร็จหนี2 skill เสร็จหนีคือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วคือตัวฮีโร่มันอะ ก็ไม่มีอะไรมากน้องเอาจริงอึดอัดเจอแม่งเนี่ย ก็เลยลงคลิปมาให้ดูผู้เล่น toxic อะใครเจอแบบนี้มาบ้างก็บอกละกันครับน้องๆจริงๆเต้บอกให้เลยเกมแม่งจะไม่น่าเล่นเพราะไอ้คนพวกประเภทพวกเนี้ย มันต้องมีแจ้งแบนได้อะไรได้บ้างแหละครับ แล้วก็ผู้เล่น toxic ทั้งหลายนะโอเค คลิปนี้เต้ฝากไว้แค่นี้แหละครับหมั่นไส้มันเฉยๆไปแล้วน้องๆสวัสดีครับ